สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เรามาชมคลิปของน้องขวัญพาบ้านนะคะ วันนี้เราพบกันใน อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบ นะคะ อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบ นะคะ เป็น อี พี ปัจจุบันนะคะ เราพบกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มกราคมนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ น้องขวัญก็ขอฝากนะคะ ขอฝากให้พี่ๆทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ฝุ่นละอองเต็มเต็มไปหมดเลยนะคะ คือช่วงเช้าๆเนี่ยจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าฝุ่นเยอะมากจริงๆนะคะ ไม่ใช่หมอกนะคะ ถ้าเป็นโซนอยุธยาหรือว่าปทุมธานีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฝุ่นเยอะมากนะคะ ฝากลูกพี่พี่ๆทุกๆท่านนะคะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ สวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ เพื่อป้องกันสุขภาพนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ น้องขวัญก็มีพระบ้านๆนะคะ มาแนะนำเหมือนดั่งเช่นเคยนะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ที่เพิ่งเปิดใจเข้ามาชมคลิปของน้องขวัญครั้งแรกนะคะ พี่อย่าลืมกดติดตามนะคะ พี่กดติดตามกดกระดิ่งเปิดการแจ้งเตือนนะคะ เพราะว่าถ้าพี่กดติดตามนะคะ สามารถย้อนกลับไปชม อี พี เก่าๆ แล้วก็พี่จะไม่พลาดในทุกๆ อี พี เลยนะคะ ที่น้องลงคลิปพระบ้านๆให้รับชมรับฟังนะคะช่องทางการติดต่อนะคะ น้องได้แปะไว้ที่หน้าจอแล้วนะคะ คือ ศูนย์ แปด หก หก เจ็ด เก้า ห้า หก สี่ สี่ นะคะ หรือจะทัก ไอ ดี ไลน์ บวกเพิ่มเพื่อนนะคะ เพื่อขอภาพเพิ่มเติม ก็เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ และลูกค้าใหม่นะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ร้านของเราไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง ลูกค้ารับของกับเจ้าหน้าที่ที่หน้าบ้านนะคะ ชำระเงินน้องบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทแต่หากลูกค้าท่านใดสะดวกโอนนะคะ รายการโอนน้องส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ และสิ่งที่เน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งคือ ร้านของน้องเป็นพระบ้านนะคะ ทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างนะคะ มีทั้งพระเก่าบ้างพระใหม่บ้างนะคะ ปะปนกันไปนะคะ ฝากลูกค้าที่เข้ามาแล้ว เลือกเอาให้ชอบ เลือกเอาให้ใช่ เลือกเอาให้ถูกใจนะคะ ค่อยๆดูค่อยๆชมไปก่อนนะคะชมไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ถ้ายังลังเลใจยังไงขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกเหรียญทุกรายการเลยนะคะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้เอาใจวันอาทิตย์นะคะ สำหรับท่านที่หยุดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้น้องมา มีพระมาแบ่งปัน สามสิบหก รายการนะคะ มีมา สามสิบหก รายการนะคะ เราก็ไปที่รายการแรกเลย น้องขออนุญาตปรับกล้องนะคะรายการแรกนะคะ รายการแรกวันนี้นี่ น้องมีรูปหล่อนะคะ มีรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อกวยเป็นองค์เล็กๆนะคะ องค์เล็กๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะ อักขระลายยันต์ตามนี้เลย อักขระลายยันต์ตามนี้เลยนะคะ ใบหน้าท่านชัดๆแบบนี้นะคะ เป็นหล่อองค์เล็กๆนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ เนื้อหารายละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานค่ะ เนื้อหารายละเอียดแบบนี้นะคะ เป็นหล่อองค์เล็กๆรายการแรกสี่ร้อย รายการแรกสี่ร้อยนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแสนนะคะ เป็นหล่อหลวงพ่อแสนนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้นะคะ นี่นะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ รายการนี้ใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อย พร้อมใช้พร้อมขึ้นคอแบบนี้นะคะ รายการนี้สามร้อย รายการที่สอง สามร้อยนะคะ รายการที่สามนะคะ รายการที่สามเป็นหล่อหลวงพ่อปานนะคะ เป็นหล่อหลวงพ่อปานนะคะ วัดบางนมโคนะคะ นี่นะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย ขณะชมคลิปเหรียญไหนรายการไหนภาพไม่ชัดเจนขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ทุกเหรียญละทุกรายการเลยนะคะ หล่อหลวงพ่อปานรายการที่สาม สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่เป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อพระกิ่งพิมพ์ประภามณฑปนะคะ เป็นพระกิ่งพิมพ์ประภามณฑปเป็นเนื้อหาเนื้อโลหะ นี่เป็นเนื้อโลหะแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ภาพอาจไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่ากรอบเก่ามากนะคะ เป็นพระกิ่งพิมพ์ประภามณฑปนะคะ กรอบเก่ามากนะคะ ภาพอาจไม่ค่อยชัด รายการนี้สามร้อย สามร้อยนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจน้องขวัญพาบ้านด้วยนะคะ อย่าลืมกดถูกใจนะคะ กำลังใจเล็กๆน้อยๆแม่ค้าจะได้มีกำลังใจลงคลิปในครั้งถัดไปเนาะ พี่กดถูกใจให้น้องด้วยนะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นหนุมานหลวงปู่หมุนนะคะ เป็นหนุมานของหลวงปู่หมุนนะคะ วัดบ้านจานนะคะ นี่นะคะ วัดบ้านจาน เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย เป็นหนุมานองค์เล็กๆ น่ารักน่ารักน่าใช้นะคะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ นี่ หนุมานองค์เล็กๆแบบนี้ สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการที่หกนะคะ รายการที่หกเป็นประหลัดขิกนะคะ ลุงให้มาลุงลุงที่ได้มาบอกว่าทำจากไม้คูนนะ แต่น้องก็ดูไม่เป็นนะคะ ลูกค้า ลุงได้มานะคะ ลุงให้มาบอกว่าประหลัดขิกทำจากไม้คูนนะคะ นี่ แต่น้องก็ดูไม่เป็นนะ น้องบอกเลยว่าน้องดูไม่เป็นนะคะ แต่ว่าเห็นมีรอยอักขระลายยันต์สวยๆแบบนี้นะคะ เผื่อท่านใดชื่นชมชื่นชอบนะคะ เก็บไว้ ส่วนใหญ่หนูจะเห็นพวกพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่ตามตลาดเขาจะเอาไว้ในกระป๋องตังนะคะ นี่นะคะ หรือไว้หน้าร้านอะไรอย่างนี้นะคะ ท่านใดอยากได้นะคะ ประหลัดขิกไม้คูณนะคะ สามร้อย สามร้อยเท่านั้นนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมสอนนะคะ หลวงพ่อพรหมสอนหรือหลวงพ่อรอดนะคะ นี่นะคะ เนื้อหารายละเอียดแบบนี้เลย เก่ากึกเก่าดีสวยดีแบบนี้นะคะ เก่าดีสวยดีแบบนี้ หลวงพ่อพรหมสอนหรือหลวงพ่อรอดนะคะ เหรียญไม่หนานะคะ เหรียญบางๆ อักขระลายยันต์ด้านหลังนะคะ อักขระลายยันต์ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ นี่ รายการที่เจ็ด สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดคือพระครูสุวรรณวุฒาจารย์ หรือหลวงพ่อมุ้ย เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ นี่ หลวงพ่อมุ้ยนะคะ วัดดอนไร่ เนื้อทองแดงรมดำแบบนี้นะคะ เก่าเดิมแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ เก่าๆเดิมๆนะคะ ท่านใดเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยากเก็บสะสมได้นะคะ รายการที่แปด สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นเหรียญกลมๆนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ นี่ใบหน้าท่านชัดๆแบบนี้นะคะ ใบหน้าท่านชัดๆ ตอกโค้ดด้านข้างนะคะ มีโค้ดชัดเจนนะคะ มีโค้ดชัดเจนแบบนี้เลย นี่มีโค้ดชัดเจนนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ ออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ นี่อักขระลายยันต์ด้านหลังนะคะ ชัดเจนแบบนี้นะคะ อักขระลายยันต์ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ รายการนี้นะคะ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ เหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญมีนะคะ หลวงพ่อบุญมีนะคะ วัดเขาสมอคอน นี่นะคะ วัดเขาสมอคอนนะคะ เป็นผิวกระไหล่ทองนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองแต่น้องไม่แน่ใจว่าเวลาน้องลงกล้องอ่ะสีซีดไปแบบนี้เลยนะคะ สีเหรียญซีดแบบแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ เหรียญเป็นสีทองอร่ามนะคะ นี่ออกวัด เขาสมอคอนด้านหลังนะคะ นี่นะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองแบบนี้เลยนะคะ เหรียญจริงสีสวยแบบนี้เลยนะคะ เหรียญจริงสีสวยแบบนี้เลย แต่ว่าเป็นเวลาน้องลงกล้องสีจะซีดไปนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบนะคะ สี่ร้อย สี่ร้อยกระไหล่ทองหิ้งๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นพระผงหลวงปู่หมุนนะคะ นี่นะคะ เป็นพระผงหลวงปู่หมุนนะคะ ฝังตะกรุดด้านข้างแบบนี้นะคะ เป็นพระผงหลวงปู่หมุน ด้านหลังนะคะ เป็น ออกวัดป่าหนองหล่มนะคะ นี่ เป็นยันดวงเศรษฐีนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังเป็นยันดวงเศรษฐีออกวัดป่าหนองหล่มนะคะ รายการที่สิบเอ็ด สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผงออกวัดกาไสนะคะ รายการที่สิบสองเป็นพระสมเด็จนะคะ นี่ เนื้อผงเนื้อว่านแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผงเนื้อว่านแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ ออกวัดกาไสนะคะ จังหวัดอ่างทอง นี่นะคะ ด้านหลัง ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ รายการนี้สามร้อย ร้านของเราราคาแบ่งปันราคาเป็นกันเองนะคะ รายการนี้สามร้อย รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามเป็นพระขุนแผนนะคะ เป็นพระขุนแผนเก่าๆกึกแบบนี้นะคะ น้องได้มาสภาพนี้เลย เป็นพระขุนแผนเนื้อเก่าแบบนี้เลยนะคะ เก่ากึกแบบนี้เลย สภาพนี้หนูคิดว่านะคะ น่าเจ้าของเดิมน่าจะเก็บเก็บใส่กล่องหรือว่ากระป๋องคนแก่ๆเขาจะมีกระป๋องเก็บเก็บพระเก่าๆนะคะ จากที่น้องเคยเห็นมานะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นกุมารทองนะคะ ถือถุงเงินนะคะ ของหลวงพ่ออั้น นี่ ขุนแผนของหลวงพ่ออั้นนะคะ ด้านหลังเป็นกุมารทองถือถือถุงเงินนะคะ นี่นะคะ สภาพนี้น้องคิดว่าลุงลุงที่ได้เจ้าของเดิมอ่ะน่าจะเก็บไว้ในกระป๋อง กระป๋องเก่าๆนะคะ น้องได้มารายการนี้นะคะ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่หมุนนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนออกวัดเขาเขาแดงนะคะ นี่นะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ หลวงพ่อหมุน ออกวัดเขาแดงนะคะ นี่ เก่าดีสวยดีแบบนี้นะคะ เนื้อทองแดงลมดำแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ อักขระลายยันต์ด้านหลังชัดเจนแบบนี้นะคะ อักขระลายยันต์ด้านหลังชัดเจนแบบนี้ นี่ สวยๆแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้าเป็นพระสุโขทัยธรรมราชานะคะ พระสุโขทัยธรรมราชานะคะ นี่ รายการนี้ก็เก่านะคะ เก่ากึกแบบนี้นะคะ มีร่องรอยการใช้งานแน่นอนนะคะ น้อง น้องคิดว่านะคะ เก่ากึก มีผิวเปิดตามธรรมชาตินะคะ มีร่องรอยการใช้งานนะคะ แต่ว่ารายการนี้ไม่ได้ใส่กรอบนะคะ นี่ ด้านหลังออกวัดลาดสามัคคีนะคะ จังหวัดนครปฐม สวยๆเก่าๆนานๆเจอแบบนี้น้องขอสี่ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนั่งพานนะคะ หลวงพ่อคูณนั่งพานนะคะ ออกวัดบ้านไร่นะคะ นี่ รายการที่สิบหกนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ สร้างในปี สามเจ็ดนะคะ นี่ อุดมโชค อุดมทรัพย์นะคะ นี่ รายการนี้ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่ออ่อนนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่อ่อนนะคะ นี่นะคะ พระครูพิสารถาวรกิจนะคะ หรือหลวงปู่อ่อนนะคะ เนื้อหาเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ มีคราบไคลความเก่าเกาะแบบนี้เลย เก่าๆเดิมๆนะคะ มีคราบไคลเก่าเกาะแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ เป็นงานผูกพัทธสีมาวัดบ้านหมอนะคะ นี่ ด้านหลังค่ะ รายการนี้ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ นี่นะคะ หลวงพ่อพัดนะคะ มีตอกโค้ดนะคะ ด้านข้างนะคะ มีตอกโค้ดด้านข้างแบบนี้เลย หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ นี่นะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ด้านหลังค่ะชัดเจนนะคะ ออกวัดห้วยด้วนนะคะ อักขระลายยันต์ตามนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ด้านหลัง รายการนี้สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้าเป็นพระครูยานวิราชหรือพระอาจารย์แดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ นี่นะคะ พระอาจารย์แดงนะคะ ด้านหลังค่ะ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเป็นพระครูไพโรจน์พุทธาจารย์นะคะ นี่นะคะ พระไพโรจน์พุทธาจารย์นะคะ ออกวัดสวนส้มนะคะ รายการนี้ใส่กรอบพลาสติกให้สวยๆคลาสสิกเลยนะคะ พร้อมขึ้นคอพร้อมใช้งานนะคะ นี่นะคะ เป็นงานออกพัทธสีมาวัดสวนส้มนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยพร้อมใช้แบบนี้เลยนะคะ ใส่กรอบให้เรียบร้อยพร้อมใช้แบบนี้เลยนะคะ กติกาของร้านเราง่ายๆนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการปิดเหรียญไหนรายการไหนนะคะ ลูกค้าโทรมาแจ้ง อี พี หรือว่าทักไลน์มานะคะ แจ้ง อี พี และลำดับเหรียญที่ต้องการปิดนะคะ กติกาของร้านเราง่ายๆนะคะ เพียงแจ้ง อี พี และลำดับเหรียญที่ต้องการปิดนะคะ รายการที่ยี่สิบ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ หลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้พร้อมใช้พร้อมขึ้นคอเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปเลี่ยมกรอบเองนะ ได้ใส่กรอบไปให้แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดก็สี่ร้อย ราคาแบ่งปันเบาๆแบบนี้สี่ร้อยนะคะ บางเหรียญบางรายการน้องปล่อยให้ต่ำกว่าราคาทุนนะคะ เพราะว่าถ้าเหรียญไหนรายการไหนน้องออกไปได้เร็วนะคะ น้องก็มีเวลาไปมีทุนพูดง่ายๆนะคะ ดูค่ะ ถ้าเหรียญไหนน้องออกไปเร็วนะคะ น้องก็จะได้มีทุนไปหาพระ มาให้พี่ๆได้รับชมรับฟังมากันเรื่อยๆนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระครูประหลัดแช่ม นี่นะคะ พระครูประหลัดแช่มนะคะ ออกวัดดอนยายหอมนะคะ เป็นการเลี่ยมกรอบกระเช้าเก่าๆนะคะ เป็นเลี่ยมกรอบเปิด นะคะ ไม่มีพลาสติกปิดนะคะ อักขระลายยันต์ด้านหลังเป็นแบบนี้ นี่นะคะ เป็นการเลี่ยมกรอบกระเช้าเก่าๆนะคะ ไม่มีพลาสติกทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ รายการนี้สามร้อย สามร้อยเท่านั้นนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะลูกค้า เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพนะคะ ใส่ตลับให้สวยๆแมทๆแบบนี้เลย ใส่ตลับให้สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ อักขระลายยันต์ชัดเจนนะคะ ออกวัดหนองโพ ใส่ตลับให้แบบนี้นะคะ ไม่มีพลาสติกปิดทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ รายการนี้ห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ หลวงปู่แพ้ววัดกำแพงแสนนะคะ เป็นเนื้อดินเผานะคะ รายการนี้นี่ หลวงปู่แพ้วนะคะ เป็นเนื้อดินเผานะคะ รายการนี้ นี่ ด้านหลังนะคะ ออกวัดกำแพงแสนนะคะ อักขระลายยันต์ตามนี้เลย นี่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ รายการนี้สามร้อย สามร้อยเท่านั้นค่ะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะ ไม่ต้องบอกว่าเก่าขนาดไหนนะคะ มีคราบไข่เก่าเกาะแบบนี้นะคะ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะ มีคราบไข่เก่าเกาะแบบนี้เลย แต่ยังคงความสวยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ออกวัดดอนไร่นะคะ แต่ก็ยังคงความสวยอยู่นะคะ ยังคงความสวยอยู่ สวยๆเดิมๆเก่าๆแบบนี้นะคะ น้องขอสี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ ลูกค้า รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ออกวัดโพโคสิตาราม ใส่กรอบพลาสติกให้แต่ไม่มีห่วงนะคะ นี่นะคะ เป็นเนื้อทองแดงแบบนี้เลย เก่าๆนะคะ เก่าๆเดิมๆ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ ด้านหลัง รายการนี้สามร้อย หลวงพ่อกวยนะคะ สามร้อย รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญระฆังของพระครูอุทัยนะคะ เป็นเหรียญระฆังหลวงพ่ออุทัยนะคะ ออกวัดเกาะตาพุธนะคะ นี่นะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ใส่กรอบพลาสติกให้พร้อมใช้พร้อมขึ้นคอแบบนี้นะคะ ลูกค้า ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ ด้านหลัง รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเนื้อฝาบาทแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่ตลับให้สวยแมทมากนะคะ ใส่ตลับให้สวยๆเลยนะคะ เป็นเนื้อฝาบาทนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นลิตรไอ้ไข่แบบนี้นะคะ เป็นลิตรไอ้ไข่แบบนี้ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ใส่กรอบสแตนเลสแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ ลูกค้า รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ นี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะคะ เก่าๆเดิมๆค่ะ เก่าๆเดิมๆ นี่นะคะ อักขระลายยันต์ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ รายการนี้ สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการที่ สามสิบ นะคะ รายการที่ สามสิบ นะคะ เป็นเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ เป็นเต่าไซส์ใหญ่นะคะ ของหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้แบบนี้นะคะ พร้อมใช้พร้อมขึ้นคอแบบนี้นะคะ สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ อันดับที่ สามสิบเอ็ด นะคะ อันดับที่ สามสิบเอ็ด เป็นรูปภาพนะคะ เป็นรูปภาพรูปถ่ายเก่าๆของหลวงพ่อหอม นี่นะคะ เป็นภาพถ่ายเก่าๆของหลวงพ่อหอมเลย ใส่กรอบพลาสติกให้นะคะ พร้อมใช้แบบนี้เลยนะคะ เป็นกระดาษเก่าๆแบบนี้นะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อย รายการนี้ สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการที่ สามสิบสอง นะคะ รายการที่ สามสิบสอง เป็นพระลีลานะคะ เป็นพระลีลา ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะคะ นี่นะคะ สวยๆเก่าๆนะคะ มีต่อโค้ดนะคะ มีต่อโค้ดด้านล่างแบบนี้เลย เป็นพระลีลา ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะคะ นี่ ด้านหลังค่ะ รายการนี้ก็ สามร้อย สามร้อยนะคะ รายการที่ สามสิบสาม นะคะ รายการที่ สามสิบสาม เป็นพระร่วงนะคะ พระร่วงยืนประทานพรนะคะ เป็นพระกุพระเก่านะคะ นี่ เป็นพระกุพระเก่าสนิมแดงๆแบบนี้นะคะ มีสนิมแดงๆเกาะแบบนี้เลย กุเก่ากึกแบบนี้นะคะ เก่ากึกสวยดีงามดีแบบนี้นะคะ ลูกค้าชอบไหมคะ ท่านใดชื่นชอบพระกุพระเก่านะคะนี่ รายการนี้ สามร้อย สามร้อยนะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยพร้อมใช้เลยนะคะ รายการที่ สามสิบสี่ นะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ นี่นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ ใส่กรอบได้สวยคลาสสิกมากนะคะ ใส่กรอบให้สวยๆเป็นแบบกรอบหนามากนะคะ แล้วดูเป็นเหมือนมีมิตินะคะ ด้านหลังมีโค้ดแบบนี้นะคะ นี่ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหล่อ เขาใส่กรอบได้ได้สวยจริงๆนะคะ เป็นดูมีมิตินะคะ แบบกรอบหนามากนะคะ รายการนี้น้องขอห้าร้อย ห้าร้อยนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบห้าเป็นสมเด็จใบมะนาวนะคะ ของหลวงพ่อเนื่อง เป็นพระผงพระสมเด็จนะคะ นี่ เป็นสมเด็จใบมะนาวนะคะ ของหลวงพ่อเนื่อง นานๆเจอนะสมเด็จแบบนี้ นี่นะคะ วันนี้น้องได้มานะคะ มีสมเด็จแบบนี้นะคะ สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ลูกค้าดูเอาให้ชอบดูเอาให้ใช่นะคะ แต่รายการนี้ใส่ตลับได้สวยแมทแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการนี้สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ สามสิบหก เป็นขุนแผนอุ้มนางนะคะ เป็นพระขุนแผนอุ้มนางนะคะ มีลงรักปิดทองแบบนี้นะคะ มีลงรักปิดทองแบบนี้เลย พี่ดูผิวดูเนื้อเอาดูเอาให้ชอบนะคะ ดูเอาให้ชอบดูเอาให้ใช่นะคะ นี่นะคะ ขุนแผนอุ้มนางนะคะ ใส่กรอบให้เรียบร้อยด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง รายการนี้ก็สี่ร้อย สี่ร้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องขวัญก็มีพระบ้านมาแนะนำนะคะ ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ มีมาสามสิบหกรายการนะคะ วันนี้มีพระบ้านมาแนะนำทั้งหมดสามสิบหกรายการนะคะ บางเหรียญน้องทราบที่มา บางเหรียญน้องไม่ทราบที่มานะคะ เพราะว่าเป็นพระใหม่มีแล้วก็เก่าค่ะเขาปนกันมานะคะ น้องได้มาต่างหลายสถานที่นะคะ ฝากลูกค้าดูเอาให้ชอบดูเอาให้ใช่นะคะ ถูกใจเหรียญไหนรายการไหนเบอร์โทรน้องแปะไว้ให้ที่หน้าจอแล้วนะคะ สามารถทัก ไอ ดี ไลน์ ขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกเหรียญทุกรายการนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนร้านน้องกันเยอะๆนะคะ น้องต้องฝากร้านเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกๆท่านนะคะ เข้ามาเอ็นดูเข้ามาอุดหนุนน้องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ